เอาจะเฮ็ดจังซั่น
จะอันนั้นอันนี้ เฮ็ดให้ครับ
เฮ็ดเองซะถ้าอ้ายสิเฮ็ดจังซั่น
อันนั้นนี้อีกแล้ว
ปิดห้าง
เอามันก็เฮ็ดดีเราเด่นไหม ห้างผู้ใดล่ะเป็นผู้ซื้อให้
เอ้าสิห้างว่าแต่เจ้าของซื้อ สิเฮ็ดจั่งใดก็ได้จังซี่ติ
อ้ายเป็นผู้ซื้อให้
ก็อ้ายซื้อให้อยู่แต่ก็เก็บดีๆแหน่
อ้ายซื้อให้อ้ายก็ซื้อ
ก็อ้ายซื้อให้
คันมันห่างแล้วอ้ายก็ซื้อใหม่จบ เดี๋ยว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  หนูคือว่าใส่อันมีกิบอะไรคือว่าใส่อัดลงไปเบิดรถหนู ใจมา ผมดีดีเลยกิบก็ได้
โอ๊ะโอ๊ะ มันตัดผม
โอ้ยหัวกับบ่อยู่ซื่อๆเว้ย ติ้งหน้าติ้งหลังอยู่ สวัสดีพี่น้องครับผมกำลังเก็บของครับมาน่ารักแท้ขอบคุณครับแชร์แล้วจ้าขอบคุณครับผมขอบคุณพี่น้องครับที่กดแชร์ให้เด้อสวัสดีครับผมสวัสดีพี่เมย์ครับองค์ตื่นแต่เช้าออนทิปสวัสดีพี่น้องเบิร์ดทุกคนเลยนะครับขอมาแล้วฝากแชร์ให้ด้วยนะครับผมวันนี้เป็นวันสงกรานต์ให้กำลังใจกันด้วยการกดแชร์นะครับผมส่งดาวให้ด้วยนะครับ
ได้ เดี๋ยว
ผมหนูจริงๆก็นี่ไหม นี่ค่ะ
ไม่นะ ก็หนูว่างไว้นี่ ว่าแล้วว่าว่างไว้นี้คนขโมยไป
ว่าดูไอเอาไปใส่ โอ้ยเร็ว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  ข้าวฟ้าวเร็วเร็วเพียงหนึ่งอุ้ย เสื้อซ่าเสื้อซ่าอยู่นี่ ขอหอมแก้มสักนิดสวัสดีพี่น้อง600ท่านครับผมพี่น้องครับเข้ามาแล้วผมขอให้พี่น้องกดแชร์ในเด้อนะครับฝากกดแชร์ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้วันสงกรานต์ครับให้ของขวัญวันสงกรานต์ด้วยการกดแชร์นะครับ ต่อไปนี้ก็จะเป็นคิวของผมแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้ว <laughs> ขาสั่นเด็ดเด็ด สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะเพิ่งดอกคูณงามงาม ปักดอกคูณ Morning ทุกคนนะครับสวัสดีวันสงกรานต์สวัสดีวันปีใหม่ไทยทุกคนด้วยนะครับ <laughs> ใช่
พี่หลายแช่ให้ไอนะ
เอายังไม่แชร์เหรอ ฝากพี่น้องแชร์น้ำนะคะโอ้หนากันเลย
ฝากพี่น้องส่งดาวให้นะกดติดตามให้แน่พี่น้องครับและอีกประมาณ100 กว่าท่านก็จะครบ100,000 คนที่ติดตามนะครับผมพี่น้องท่านไหนท่านกดติดตามให้ผมแน่วันนี้เราจะครบ100,000นะครับ ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ไทยให้ผมให้ผมกับน้องนะครับผม พี่น้องครับผู้ใดท่านกดติดตามฝากกดติดตามในเด้อนะครับ